ฮ้ย ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครใหญ่ อยากตายไวๆหรือไงไอ้หนู ลูกพี่ ถึงเรารู้จักกันได้ไม่นาน แต่ในใจของผมนับถือพี่เหมือนพี่ชายแท้ๆ ศึกในวันนี้เราพี่น้องจะร่วมกันต้าน ตายก็ตายด้วยกัน ไอ้น้องรัก จากวันนี้ไปเราเป็นพี่น้องกันแล้วนะ โทษที ผมไม่ว่าง ผมไม่ไหวอ่ะ รักษาตัวนะลูกพี่ ไว้จะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล อะไร หลอกให้รักแล้วหักหลังกันเหรอ ฮาเซยู ทำไมนายยังไม่ไปอีก เรียนแล้วต้องฝึกฝน ไม่ฝึกฝนก็ไม่นับว่ารู้จริง วิชาบูลิ่มของฉัน ถึงเวลาลงสนามซ้อมแล้ว โอกาสดีแบบนี้จะพลาดได้ยังไง การติดตั้งสกิลบู บูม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  ฝีเท้าฟอร์ซาไร้เงา หมัดหยงชุน บุม หน้าแข้งเหล็กทองคำ ไป ถ้ายังกล้าโผล่หน้ามาเมื่อไหร่ ถ้ายังโผล่ ถ้ายังกล้าโผล่หน้ามารังแกเผิงเฟยเฟยอีกเมื่อไหร่ ฉันไม่เอาแกไว้แน่ หลังจากนี้ไม่น่ากล้ามาหาเรื่องเธอแล้วล่ะ ต่อให้นายช่วยฉัน ฉันก็ไม่ปล่อยให้นายได้ใช้ชีวิตสงบสุขหรอกนะ ฉันจะตามตอแยนายจนกว่านายจะยอมรับความพ่ายแพ้ ขอทีเถอะฉันไม่มีเวลามาเล่นกับเธอ ฉันต้องไปเรียน เฮ้อ เฮ้ งั้นฉันจะก็จะเรียนกับนาย บ้า เธอใช่พวกรักการเรียนซะที่ไหน บรรยากาศที่ดีจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน ดังนั้นก็ก็ใช้ห้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนี่แหละ เกิดอะไรขึ้นตั้งแต่กลับตัวกลับใจจากนักเลงมาเป็นนักเรียน ก็ใช้ชีวิตแบบแบบอ่อนน้อมถ่อมตนไม่รังแกใครแล้วนะ ทำไมพวกเขายังกลัวฉันอยู่ล่ะ ไม่ใช่สิ ให้เวลาหนึ่งนาทีออกไปให้หมด ห้องนี้ฉันเหมา ทำอะไรของเธอ ฉันอยากทบทวนบทเรียนกับนายไม่ต้องการให้ใครมารบกวน แต่ฉันไม่อยาก สวนดอกไม้สงบสงบก็เป็นสถานที่เรียนที่ดี อยู่ที่นี่เผิงเฟยเฟยหาฉันไม่เจอแน่ ฮาเซยูมาเรียนด้วยกันเถอะ ไม่เอาโว้ย เวลาอยู่ในห้องน้ำคนเราจะมีสมาธิ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเผิงเฟยเฟยเข้ามาไม่ได้ เผิงเฟยเฟย ฮาเซยูมาเจรจากัน นายพาฉันเรียน ฉันจะพานายไปว่ายน้ำ ถ้าตกลงเจอกันบ่ายสามโมงที่โรงเรียนว่ายน้ำเผิงเฟยเฟย เพื่อนสาวของฉันใส่บิกินี่ทุกคนเลยด้วยนะ ว่ายน้ำเพื่อนสาวบิกินี่ แบบนี้พอจะคุยกันได้ ว้ายฮ่าฮ่าฮ่า โว้ มาแวะสาดน้ำในครั้งนี้ไม่เสียเที่ยว ฮันเซียวยู เป็นไงบ้างชุดตัวนี้ของฉันสวยไหม สวยพี่ สวย ไม่คิดว่าจะนักเลงนี่จะหุ่นปะวะขนาดนี้ ข้างบนมันคับไปหน่อย ฉันก็อ้วนขึ้นอีกแล้ว เบื่อจริง หัวใจเต้น ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ เตือน หัวใจเต้นเร็วเกินไป ออกซิเจนเลี้ยงสมองไม่พอ อันตราย สวยละ ต้องรีบสงบใจลงให้ได้ เฮือกเวยน้อย ฉันได้ ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ฮันเซยู นี่นายว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ ว่ายน้ำไม่เป็นก็อย่าลงน้ำเขตลึกสิยะ อย่านักเลงนี่ก็มีส่วนที่น่ารักเหมือนกันแฮะ ถ้าฉันสอนว่ายน้ำแล้วนายสอนฉันเรื่องเรียนนายจะว่าไง อืม เด็กพวกนี้ก็เป็นทีมว่ายน้ำทั้งนั้น เอามาช่วยสอนนายด้วยก็ได้ กินไว้นี่นี่เป็นกับดัก ว่ายน้ำกับเด็กพวกนี้เราจะมีสมาธิเรียนได้ยังไง เธออยากจะเรียนจริงๆหรือตั้งใจจะทำให้ฉันวุ่นวาย อยากเรียนจริงๆ ฉันอยากพิสูจน์ให้พ่อเห็น ว่าฉันเองก็ทำให้ดีได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาอาจจะให้อิสระฉันมากขึ้น ก็ได้ งั้นฉันตกลง เด็กโชคร้ายอีกคนนึงสินะ ที่จริงก็คล้ายๆกันกับเรา สเปรย์ฆ่าเชื้อรุ่นใหม่มอบให้ฟรีๆ มาดูกันเร็ว ช่วยกระจัดปกป้อง ก็ช่วยกระจัดมลพิษปกป้องผิวให้แข็งแรงพ่นไปไม่มีผิดหวังไม่โดนหลอก ดีขนาดนั้นเชียว เราไปลองกันบ้างสิ จะวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้หมอนี่ทำไมดูแล้วไม่ค่อยจะเหมือนคนดี